ต้องการให้อากาศที่มีอัตราการไหล 2,000 CFM โดยมีอุณหภูมิตั้งต้นที่ 80 องศาฟาเรนไฮต์ อันนี้จะเป็น T dry bulb แล้วก็ T wet bulb ที่ 67 องศาฟาเรนไฮต์ ซึ่งอากาศปริมาณนี้เนี่ย ต้องการมาลดอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นลง ก็แสดงมาผ่าน Cooling Coil นะครับ โดย Cooling Coil ก็จะดึงความร้อนในอัตรารวมซึ่งจะประกอบด้วยอัตราการถ่ายเทความร้อนที่เป็น sensible heat แล้วก็ latent heat นะครับ โดยที่ต้องการลดอากาศลงมาที่อุณหภูมิ dry bulb 58 องศาฟาเรนไฮต์ แล้วก็ความชื้นสัมพัทธ์ 80% RH นะครับ โจทย์ต้องการทราบว่าเราต้องใช้ cooling coil ที่มีขนาดเท่าไหร่ แล้วก็มีค่า sensible heat factor หรือ sensible heat ratio เท่ากับเท่าไหร่ เนื่องจากเป็น process cooling and dehumidification จริงๆ แล้วก็จะมีปริมาณน้ำที่ condense ออกมาจากคอยล์เย็น แต่เนื่องจากปริมาณค่าตรงนี้เนี่ยมีปริมาณที่น้อยมาก เราก็จะตัดทิ้งนะครับ สมการของอัตราการถ่ายเทความร้อนรวม ซึ่งก็จะเท่ากับอัตราการถ่ายเทความร้อนที่เป็น sensible heat แล้วก็บวกอัตราการถ่ายเทความร้อนที่เป็น latent heat โดยถ้าเป็นในหน่วยอังกฤษ อัตราการถ่ายเทความร้อนที่เป็น sensible heat เนี่ยจะสามารถหาได้จาก QS เท่ากับ 1.1 คูณกับอัตราการไหลเชิงปริมาตรที่มีหน่วยเป็น CFM นะครับ แล้วก็คูณด้วยอุณหภูมิทางออก ลบอุณหภูมิทางเข้า ส่วนอัตราการถ่ายเทความร้อนที่เป็น latent heat ในหน่วยอังกฤษก็สามารถจะหาจากสมการ 4840 คูณอัตราการไหลเชิงปริมาตรในหน่วย CFM แล้วก็ humidity ratio ทางออกลบ humidity ratio ที่ทางเข้าในหน่วยปอนด์ต่อปอนด์ dry air นะครับ จะเห็นว่าจากสมการเนี่ยเราต้องหาค่า humidity ratio เพราะฉะนั้นเราจะหาค่า humidity ratio จาก psychrometric chart นะครับ โดยจากโจทย์เนี่ยที่อุณหภูมิ 80 นะครับ แล้วก็ wet bulb 67 ก็จะทำให้เราอ่านค่า humidity ratio เนี่ยได้เท่ากับ 0.0112 ส่วนที่ทางออกที่อุณหภูมิ 58 องศาฟาเรนไฮต์แล้วก็ความชื้นสัมพัทธ์ 80 องศา ก็จะทำให้เราอ่านค่า humidity ratio ที่ทางออกเนี่ยได้เท่ากับ 0.0082 นะครับ เอาค่าที่ได้กลับมาใส่ในสมการนะครับ เรามาใส่ที่นี่ก่อน ทางเข้าก็จะเท่ากับ 0.0112 ส่วนทางออก ก็จะเท่ากับ 0.0082 เมื่อนำค่ามาแทนในสมการอัตราการถ่ายเทความร้อน sensible heat ก็จะได้เท่ากับ 1.1 คูณกับ 2,000 CFM คูณกับอุณหภูมิทางออกคือ 58 อุณหภูมิทางเข้าคือ 80 องศาฟาเรนไฮต์ หน่วยที่ออกมาก็จะออกมาเป็น BTU ต่อชั่วโมงนะครับ ค่าที่ได้ก็คือเป็นลบ 48400 BTU per hour นะครับ ส่วนอัตราการถ่ายเทความร้อนที่เป็น latent heat ก็จะเท่ากับ 4840 คูณกับ 2,000 CFM แล้วก็ค่าที่อ่านได้จาก psychrometric chart นะครับ humidity ratio เท่ากับทางออกคือ 0.0082 ทางเข้าคือ 0.0112 ก็จะมีค่าออกมาเป็นลบเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือได้ค่าเท่ากับ 040 หน่วยก็เป็น BTU ต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ที่ค่าออกมาเป็นลบก็คือเป็นความร้อนที่ออกจากระบบนะครับ ที่ออกมามีค่าเป็นลบ คือความร้อนที่ถูกถ่ายเทออกจากระบบ คราวนี้ก็จะได้ว่าอัตราการถ่ายเทความร้อนรวมก็คือเป็นเท่ากับ 2 ตัวนี้รวมกันก็จะได้เท่ากับ 77,440 BTU ต่อชั่วโมงนะครับ แปลงเป็นตันก็หาร 12,000 นะครับ ก็จะเท่ากับ 6.45 ตันความเย็น คราวนี้เรามาหาว่า sensible heat ratio หรือ sensible heat factor นะครับ ก็จะเท่ากับอัตราการถ่ายเทความร้อน sensible heat หารด้วยอัตราการถ่ายเทความร้อน sensible heat บวกกับอัตราการถ่ายเทความร้อนที่เป็น latent heat ก็จะเท่ากับ 48400 หรือตัวนี้ก็คือเป็นอัตราการถ่ายเทความร้อนรวมนั่นเองก็คือเท่ากับ 77440 ก็ตอบเท่ากับ 0.625